เธอยังจำเรื่องราววันสุดท้ายได้หรือเปล่า มันช่างนานเหลือเกินที่ห่างกันไป กำลังจะพบเธอจากวันนั้นที่จาก และฉันเองก็หวั่นใจไม่รู้ว่าเธอ เป็นคนเดิมหรือแปรเปลี่ยนไม่รู้ว่าเธอกลัวใจเธอไม่เหมือนเดิมไม่กล้าคิด เราจะผิดคงเสียใจไม่รู้จะคิดแบบไหน นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันหรือเปล่า นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันบ้างไหม โอ้ คิดถึงเธอขนาดไหนจะทำให้เธอได้รู้ กระโดดกอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ไหน โอ้ คิดถึงเธอแทบขาดใจไม่รู้จะคิดยังไงฉันโคตรคิดถึงเธอเลย
ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ประเทศมหาชนซิตี้นะครับผม ซึ่ง คลิปนี้จะถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ทั้งผมแล้วก็ของทางประเทศนะครับ ซึ่งทางประเทศได้ทำการมี ไม่ใช่ทำการมี เขาได้ทำการรีหรือ เปลี่ยนซีซั่นนั่นเองครับ ตอนนี้เลยกลายเป็นซีซั่น2นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู สิ่งสำคัญสำคัญในตัวของประเทศก่อนเนาะ ซึ่งผมมาดูลาดราวก่อนละว่ามันเป็นยังไงแล้วผมก็ไปแอบฟาร์มมาเล็กๆน้อยๆเนาะว่ามันเป็นระบบอะไรยังไง แต่ก่อนอื่นก่อนใดครับ สิ่งที่ทุกคนหลังจากที่ทุกคนนะ ออกมาจาก ตึก ที่เราอยู่เนาะให้ทุกคนมาทำใบขับขี่ตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บเราไปที่ตลาดหน้าสอนอครับ มัน อยู่ใกล้ๆเลยไม่ไกลมาก นี่ สอนอเปลี่ยนใหม่ แล้วก็นี่ตลาดอยู่นี่ อันเบลเลอร์นี่ เราเข้าไปใช่ไหม เสร็จปุ๊บเราก็ซื้อของทำงานครับ ซื้อของทำงานสามารถดูได้จากที่ไหน กดเลข1เลย ไม่ใช่กดเลข1สิให้เรากดแท็บนะครับผมหรือเปิดกระเป๋าของเรามาแล้วมีคำว่า guidebook เนาะให้ลากมาที่ช่อง1แล้วกด1ได้เลยครับ กด B เป็นการเอา cursor เมาส์ออกมาเนาะเราก็ไปตรงนี้นะครับของที่ต้องใช้ทำงาน มีหลายอย่างเลยแต่ที่ผมแนะนำทุกคนก่อนนะก็คือที่ตักไอศครีมนะครับผมแล้วก็ ไอซักอบรีดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู อันนี้ก่อนเลย โรงพยาบาลเนาะ เขาเปลี่ยนใหม่ไปเยอะมากนะครับผม เลยทำให้อะไรหลายๆอย่างมันดูเปลี่ยนไปด้วย เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่โรงพยาบาลกันเลย ปิ้ว ตอนนี้เราก็ถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใหญ่มากผมบอกเลย เขาเปลี่ยนใหม่เกือบหมดเลยนะอันนี้น่าจะเป็นทางเข้าของทางหมอเนาะตรงนู้น อันนี้เป็นของเรานี่ หมอยืนเรียงเลย มีใครบ้างเนี่ย แทบจะไม่รู้จัก นี่ของเด็กเลออริจิน ผมอ่านชื่อเอานะอันนี้เป็น center เนาะ ถ้าจะไม่ผิดไม่น่าตอนแรกไม่น่ามีนะตอนนี้มีหรือว่ามีอยู่แล้วผมว่าน่าจะมีอยู่แล้ว คลิกขวาได้เลยเฉียวว่า 2,000 ผมบอกก่อนว่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ 15,000 ประมาณนะเอ้ย 14,000 ประมาณ 14,000 เพราะว่าผมไปแอบทำงานมาก่อนหน้านั้นแล้ว เดี๋ยวที่ต่อไปที่ผมจะพาไปดูก็คือ ร้านขายรถแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่นู่นเลย ไป เราถึงกันที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่กดผิด อ๋อร้านขายรถร้านขายรถแล้วแหละ เราไปดูกันก่อนว่ามีอะไรมั่ง <coughs> อย่างแรกเวสป้า 10,000 20 โลแล้วก็มีโตโยต้านิสสันสกายไลน์อุ้ยกดผิด ตอนนี้ราคารถสูงสุดจะอยู่ที่ 110,000 ก็คือ Honda Civic เนาะ ก็ต้องทำใจแหละเพราะว่าทางประเทศเขาเพิ่งเปิดใหม่ ก็ต้องรอวันและเวลาที่จะเอารถใหม่เข้ามาด้วยเนาะ ซึ่งที่ต่อไปที่ผมจะพาไปดูก็คือ อู่ ผมพาไปดูอู่กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวตัดภาพไปที่อู่เลยไป เราใกล้ถึงอู่แล้วว้าว ตรงนี้คืออู่นะนี่ อู่โอ้โห มีใครบ้างขอเช็คแป๊บ นี่มีช่างอันนี้ในนี้น่าจะช่างนี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ช่าง เนี่ยอันนี้ช่างนี่ช่างอ่ะ อันนี้ก็ช่างนะ แล้วก็อุ้ยอันนี้น่าจะให้เรามาซ่อมเองนะมั้ง
ลอลิป๊อปอยู่เปล่า
แล้วก็มีรถอะไรเนี่ย ใครฮะลอลิป๊อปอีวะ
นึกว่าไม่อยู่แต่ขอเหมาหมดนะ
ดูว้าวด้านในคือสวยมาก พูดเลย มีครบจบ เนาะ ไปต่อไปที่ต่อไป เราจะพาไปจุดที่ทำงานกันดีกว่า ที่เน้นทำงานเลยคือ2จุดนี้ใกล้ๆกันเด้ มันอยู่ใกล้ๆกันนะผมเลยแนะนำ เพราะว่าไอ้ซักอบรีดเราไม่จำเป็นต้องรอเอ้ยไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องรอเราไม่จำเป็นต้องยืนรอแบบยืนเฉยๆอะเราสามารถไปทำอย่างอื่นได้แต่เราต้องรอประมาณ30นาทีนะ ถึงเราจะเก็บผ้าได้1อันซึ่งราคาเรทผ้าสามารถกดดูได้ที่โทรศัพท์นะกด N ขึ้นมาแล้วก็ Economic ตรงนี้ ทีนี้จะมีราคาโผล่มาละนี่เสื้อผ้าอันนี้แบบอบรีดเรียบร้อยนะ แล้วก็ไอติมนี่19มันทำแป๊บเดียวนะเดี๋ยวผมทำให้ดูแบบเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะถ้าผมจะไม่ผิดผมอบผ้าไว้เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน ไป เดี๋ยวดูไอติมก่อนว่าทำงานยังไง ไอติมเรากด G ในการทำงานมันจะมีขึ้นเห็นด้านบนนะกด G ทำงานไอศครีมกดไป เราก็รอสักครู่รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว รอง่ายๆเลยมันเป็นมินิเกมนี่กด W เราก็ได้มาละ ไอศครีมแบบ ไม่ใส่เหี้ยอะไรเลย1อัน ไม่แพ็คไม่ทำเหี้ยอะไรเลยตักมาเฉยๆกูยัดใส่ตรงไหนกระเป๋ากูเปื้อนหมดเฮ้ย ไม่ใช่ กด W รอบอันนี้มันไม่ได้ซ้ำนะปุ่มมันไม่ได้ซ้ำนะถามว่าจะออกยังไงตอนนี้เราออกไม่ได้ใช่ไหมกด X เพื่อออกครับ มันเป็นการเหมือนยกเลิกท่าทางทั้งหมดเนาะ จากที่เอาตามที่เข้าใจแล้วก็ต่อไปนี่เลยซักอบรีด ไม่สวย อ้าวไม่ใช่ว่าผมซักไว้หรอเอาไม่เป็นไรเราซักใหม่ก็ได้ ขอเวลาสักครู่ครับ นี่เห็นไหมเครื่องกำลังทำงานอยู่เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับระหว่างนั้นเราก็แค่มีหน้าที่แค่รอเวลาอย่างเดียวเลย ไประหว่างนี้เราห้ามนี่เห็นไหมมันคือละ 1% ระหว่างนี้เราห้ามออกจากเกมเลยนะครับผม จุดต่อไปอันนี้สำคัญมากสำหรับคนที่ทำงานนะครับ ฟืบมา process ร่วม ว้าว อันนี้เป็น process ที่ว่าแบบหลายจุดเนาะ มีทั้งผึ้งมีทั้งโค้กมีผึ้ง มีไอศครีมของไอศครีมเมื่อกี้ด้วย แล้วมันมีงานอื่นนะแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่างานอื่นมัน มีอะไรบ้างอย่างขนรถบรรทุกเนี่ยไอ้บรรทุกส่งของป่าวะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่เนี่ยขับรถบรรทุกอันนี้ผมยังไม่เห็นเลยนะ ผมไม่เท่าที่สังเกตคือไม่เห็นนะที่เห็น หลักๆก็เคยขับวินใกล้ๆนี่เลย เนี่ยข้างๆเลยเนี่ย เดี๋ยวผมพาทำซับรอบดีกว่าเอ้ยซับรอบอะไรซักไม่ใช่ซับ ไม่ตายดิแบบนี้ เรากด B นะกด B เอา cursor มาออกมาแล้วเรากด คลิกขวาแล้วเริ่มงาน ทีนี้เราก็จะได้รถสิ่งที่เรียกว่า มอเตอร์ไซค์ คู่ใจ จากนั้นนะครับ ให้เราดูใน map ก็ได้ หรือว่าจะกวาดสายตาดูก็ได้ว่า นี่ ผู้โดยสารอยู่นี่ เราก็ขับไปเลย ตรงไป ตรงไป รถคันนี้เร็วครับ เร็ว เร็วมาก เร็ว เร็วแต่ มาทีละ ไฮยา ไอ้หนู พี่มอเตอร์ไซค์ DVS เก่าน้อง อุ้ย เราได้รับนักมวยว่ะ จะต่อยผมก็พอ ขอแค่นั้นแหละ และหลังจากนั้นนะครับ ให้เราขับไปจุดที่โอ้ฟัก จุดที่จะเขาอยากให้เราไปส่งเนาะ อย่างตอนนี้เขาอยากให้ไปส่งนู่นอีก 1,200 เมตร ไกลมาก โอ้ แต่ระหว่างนี้เราขับไปก่อนเนาะ เดี๋ยวตัดภาพไปจุดส่งเลยแล้วกัน ไป ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้ว อีก 300 เมตร นิดเดียว อีกแค่นิดเดียว เราจะถึงแล้ววิวเลย นึกว่าจะพอดี นี่ หลังจากนั้นเราส่งไปแล้วนะ ถ้าผมตีโดยประมาณนะ ถ้าที่จำได้เลยเพราะผมเคยทำละ งานหนึ่งนะครับผมจะได้อยู่ ที่ 30 ดอลลาร์ ได้ 30 เงินเขียว นี่เขาก็ไปส่งมา มันจะได้อยู่ 30 เงินเขียวนะครับผม ซึ่งผมว่ามันไม่คุ้มก็เลย ให้ทำงานไอศครีมกันดีกว่า มันใกล้ดี แล้วก็สะดวกเวลาด้วย ไอ้สะดวก สะดวก ไอ้สะดวก สบาย ประหยัดเวลา คุ้มเวลา เหี้ยอะไรกูควย หลังจากนั้นเราเอารถไปคืนก่อน มัน เอ้ย แต่จริง ไม่เอา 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 เราเป็นกรณีศึกษา หนึ่งอย่างพอ เนาะ เดี๋ยวผมเอารถไปเก็บก่อนนะ รอสักครู่ นี่ เราเก็บที่เดิม ไม่ใช่เก็บที่เดิมสิ มันจะมีที่เก็บอยู่เป็นสีเหลืองๆ ใกล้ๆจุดทำงาน เห็นไหม อย่างที่คิดจริงด้วย 1 คน 30 ดอล ไม่ใช่ 30 ดอล 30 เงินเขียว จุดต่อไปก็คือจะเป็นเลเบลเนาะ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมาก แล้วก็ถ้าทุกคนแบบ คิดว่า ถ้าเกิดมันมีแค่นี้เราก็ทำไมแล้วเราเล่นไปทำไม นี่ครับ บัตรครับ อาวุธติด 100% สามารถแต่งรถได้ สามารถสร้างและเข้าร่วมปาร์ตี้สำหรับฟาร์มกลุ่มได้ โอ้ ผม อย่างแรกนะครับ อ่านคู่มือ ผมอ่านไปตั้ง 28 เลยเหรอ อ๋อ ใช่ ผมเปิดดูเรื่อยๆเลย ก็คืออ่านข้อมือหนึ่งคู่มือหนึ่งครั้ง ผมว่าน่าจะต้องเรียงนะ เราก็เติมน้ำมัน 10 ครั้ง ทำใบขับขี่ 1 ครั้ง เบิกรถจากกาลาด 15 ครั้ง เก็บรถเข้ากาลาด 35 ครั้ง กินอาหาร 30 ครั้ง ก็เราก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ แล้วหลังจากนั้นพอเราทำเสร็จเราก็น่าจะได้บัตรมาเนาะ ตอนเราเวล2พอดี เราก็กดบัตรไปแล้วเราก็จะเวล3ทันทีครับผม จากนั้นเราก็จะสามารถคราฟอาวุธติด 100% เลยนะ โห คราฟอาวุธติดตั้งแต่เริ่ม ผมนะบอกให้ คือปกติมันไม่ค่อยจะเป็นอย่างนั้นซะเท่าไหร่เลย มันจะเป็นอีกแบบซะมากกว่า อันนี้รถใครน่าจะรถผมนะ มั่วๆไปก่อน ไม่ใช่ อ้าว เราพาไปทำอะไรต่อดีว่า อ๋อใช่ ขอสักครู่ กด F10 ครับ เปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาสำหรับสายเติมเนี่ย ผมบอกเลยนะ คุ้มสุดๆ รู้ไหมทำไม นี่ครับ เรือสำหรับตกปลาน้ำลึก เอางง เราไปดูราคากันก่อน ปั๊บ นี่ มีปลากระเบน ฉลาม แล้วก็เต่า อุ้ย คุ้ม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 สุดๆ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เขามีโปรโมชั่นสำหรับกระเป๋าเนาะ100 บาทครับ 100 GC เท่ากับ 100 บาทเนาะ เพราะว่า 10 GC เท่ากับ 10 บาท แต่ว่ามียอดแถม 5-10% เมื่อเติมเริ่มต้น 100 บาท 100 GC เราได้กระเป๋า 60 ช่องครับ เป็นไง รู้สึกแบบรวยขึ้นมาใช่ไหมแบบขอ 60 ช่องเลยเหรอ กับแค่100เดียว มันเป็นโปรโมชั่นครับ ผมจำไม่ได้ว่าตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนเนาะ แต่อันนี้คือกระเป๋าสำหรับสายฟรีนะ คือ 40 ช่อง 30,000 เงินเขียวเนาะ กาชาปองตอนนี้ยังไม่มี แล้วก็มีบัตร VIP 30 วันครับ ส่วนอันนี้เป็น น่าจะคนละอันกันแหละมั้ง <laughs> เดี๋ยวค่อยไปถามทางเพจอีกรอบเนาะ เราสามารถไปถามทางเพจได้เนาะว่ามันเป็นอะไรยังไง ต่อไปเราไปกันที่ไม่เอา ผมอยากฟาร์ม ผมอยากชิล ผมอยากแบบ นั่งชิลๆอยู่ริมหาดทราย คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปฟาร์มก่อน ส่วนคลิปหน้าผมมีภารกิจที่จะเก็บเงินซื้อรถ 20 โลก่อน ส่วนคลิปนี้นั่นเหรอ ไว้เพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ
ให้เธอได้รู้กระโดดกอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ไหน